ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Volvo 850 Van คันนี้เป็นปี 1999 ครับ ไม่เคยติดแก๊ส เป็นเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างดี ให้ทะเบียน 850 ตรงรุ่นครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ รถสภาพสวยโหลดเตี้ยจัดทรงมาแล้ว ภาษีปี 66 เอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ